ปทุมธานี กองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนสิทธิพยากร สนับสนุนกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2568 นายวาจนะชัย วาจาพารวย ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนสิทธิพยากร ได้มอบสิ่งของและเงินรางวัล สนับสนุนให้แก่นางเฉลาทรงเรนู ประธานชุมชนสิทธิพยากร เพื่อนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ณ ชุมชนสิทธิพยากร ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี กิจกรรมดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อสร้างความสุข เสริมสร้างพัฒนาการ และปลูกฝังคุณธรรมให้กับเด็กและเยาวชนในชุมชน พร้อมทั้งกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชน กิจกรรมในงานประกอบไปด้วย การเล่นเกมสนุกสนาน การแจกของรางวัล และการส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้เด็กๆมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง วัตถุประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติของชุมชนสิทธิพยากร 2. เพื่อสร้างความสุขและเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กในชุมชน 3. เพื่อส่งเสริมความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชน 4. เพื่อแสดงถึงการสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคม และการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ด้านนายวจะนะชัย วาจาพารวย ได้กล่าวในโอกาสนี้ว่า ในวันเด็กแห่งชาติปี 2568 ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนรู้ มีความขยันหมั่นเพียร และดำรงตนเป็นคนดีทั้งต่อพ่อแม่ ครูอาจารย์ และสังคม ขอให้ทุกคนเติบโตขึ้นมาเป็นคนดี ที่ช่วยพัฒนาประเทศชาติในอนาคต เพราะเด็กฉลาดชาติก็เจริญ สำหรับคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ที่นายกรัฐมนตรีหญิงแพทองธารชินวัตรได้มอบไว้คือ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ซึ่งสะท้อนถึงความสำคัญของการเรียนรู้ และการพัฒนาตนเองในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ กิจกรรมวันเด็กในครั้งนี้ ได้รับการตอบรับจากเด็กๆ และผู้ปกครองในชุมชนเป็นอย่างดี โดยมีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มตลอดทั้งงาน ภาพข่าววจะนะชัย วาจาพารวย รายงาน